สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้ค่ะ ราศีคือผู้ที่เกิด 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายนโดยประมาณ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องค่ะ และก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรก และก่อนที่จะไปฟังเนื้อหานะคะสำหรับท่านที่ต้องการให้มีตัวหนังสือประกอบคำบรรยาย คุณสามารถแตะที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ จะมีปุ่มนะคะ3ปุ่มที่มุมบนด้านขวาปรากฏ กดไปที่ปุ่มตรงกลางนะคะ หรือว่ามีลักษณะคล้ายกับตัว C 2 ตัว หลังจากนั้นนะคะก็จะมีตัวหนังสือประกอบคำบรรยายขึ้นมา อาจจะไม่ได้ขึ้นทันทีนะคะ หลังจากที่ลงคลิป รอสักประมาณ 15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงค่ะ ซึ่งคุณสามารถใช้วิธีนี้กับทุกคลิปทุกช่องนะคะ ที่คุณต้องการให้มีคำบรรยาย ทาง YouTube นะคะเขามีออปชันนี้บริการสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะคะ ซึ่งบางช่องก็อาจจะเลือกภาษาได้ด้วย คราวนี้นะคะเรากลับมาที่เรื่องของเรากันค่ะ จากภาพนะคะคุณจะเห็นว่าการให้ผลของดาวจะมีช่วงที่แตกต่างกัน แต่ที่เด่นๆนะคะที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้มีอยู่2จุด นั่นก็คือดาวอังคารนะคะที่โคจรถอยหลังกลับมาอยู่ที่ราศีมิถุน ยังมีสถานะที่เป็นสีแดง 2 ก็คือดาวศุกร์ค่ะ ที่โคจรไปกุมร่วมกับพระราหูนะคะที่ราศีมีน และองค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆนะคะ ที่จะส่งผลไปถึง 13 กุมภาพันธ์โดยประมาณ เดี๋ยวจะค่อยๆขยายความในแต่ละส่วนค่ะ โดยที่จะให้ดาวอังคารนะคะเป็นพระเอกของคลิปนี้ เพราะว่าถือว่าประเดิมความแปรปรวนแรกของปี ซึ่งดาวอังคารนะคะทำให้เรานึกถึงความเป็นเดจาวูค่ะ คือภาพเก่าหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างในอดีตนะคะ มันย้อนกลับมาส่งผลใหม่อีกครั้ง เหตุการณ์แรกก็คือวันที่ดาวอังคารย้ายค่ะ วันที่ 25 มกราคม ใกล้เคียงนะคะกับผู้นำประเทศมหาอำนาจคนที่ 47 เข้ารับตำแหน่ง ซึ่งเป็นผู้ที่เคยมีบทบาทในตำแหน่งนี้มาแล้ว เหตุการณ์นี้นะคะจะมาพร้อมกับผลกระทบหลาย ๆ อย่างที่มีผลไปทั่วโลก ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เตรียมความพร้อมนะคะกับสภาพเศรษฐกิจที่จะมีความผันผวนในรอบนี้ให้ดี กลับมาที่เรื่องใกล้ตัวของเรากันค่ะ จากที่ดาวนะคะเข้าไปกระตุ้นอยู่ในราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำ วาระที่เกี่ยวกับทางน้ำนะคะที่เกิดขึ้นในบางจังหวัดทางภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้ช่วงปลายปี 67 จะสงบลงเป็นการชั่วคราวค่ะ หลังจากนี้ไป2 เดือน ดาวเข้ามากระตุ้นอยู่ในธาตุลม ส่งกำลังถึงดาวเสาร์คู่ศัตรู วาระที่จะเกิดปัญหาทางสภาพอากาศจะมาแทน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวน เรื่องของฝุ่น ลมพายุ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นทางระบบทางเดินหายใจจะกลับมาเริ่มสร้างปัญหาใหม่ในระลอกนี้ หรือว่าการเดินทางทางอากาศก็ต้องระวังเรื่องของความปลอดภัย ตรงนี้นะคะเป็นภาพรวมที่มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดได้หลายรูปแบบค่ะ โดยที่มีลมเป็นสาเหตุ ซึ่งที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ ดาวเคยทำองศานี้มาก่อนหน้านี้แล้ว ล่าสุดก็คือทั้งปี 67 แล้วก็ปี 66 มันเหมือนเดจาวูค่ะ ที่บางเหตุการณ์ในอดีตจะกลับมาส่งผลกระทบซ้ำ เราจึงยกให้ดาวอังคารนะคะ เป็นความแปรปรวนแรกของปี แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ องค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆ มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ฉะนั้นเหตุการณ์มันจะไม่ซ้ำรอยสักทีเดียว แค่ว่ารูปแบบบางอย่างนะคะ จะทำให้เรานึกถึงบางเหตุการณ์ที่เคยเกิดหรือว่าส่งผลมาก่อนหน้านี้ แต่สำหรับดาวอังคารนะคะ ก็ส่งผลแค่ช่วงสั้นๆค่ะ ประมาณ 2 เดือน ตรงนี้มองว่าเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น หรือว่าสัญญาณเตือนบางอย่าง จุดพลิกผันนะคะ ที่น่าจับตามองจะอยู่ที่เดือนพฤษภาคมค่ะ ที่ดาวใหญ่จะย้ายพร้อมกันถึง 3 ดวง และช่วงปลายปีนะคะ ที่ดาวจะโคจรวิปริตกัน ที่สำคัญส่งผลกับธาตุลมทั้งสิ้น นี่เป็นจุดที่เรายังไม่ควรประมาทกัน สำหรับลัคนาราศีสิงห์ ส่วนหนึ่งนะคะ พวกคุณเป็นผู้ที่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากความแปรปรวนของดาวอังคาร ที่ถอยหลังนะคะ กลับมาอยู่ในภพลาภะ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี อย่างน้อยก็จะช่วยลดความกดดันค่ะ เพราะว่าคุณยังมีดาวเข้าไปกระตุ้นอยู่ในตำแหน่งที่เสียถึง2ตำแหน่ง นั่นก็คือภพอริแล้วก็มรณะ ฉะนั้นนะคะ มันจะยังไม่มีอะไรที่จะได้มาแบบง่ายสักทีเดียว คุณต้องเลือกนะคะ จัดลำดับให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆ ที่รับมือกันอยู่ตอนนี้ให้ดี มาฟังในด้านที่ดีนะคะ ที่พอให้มีกำลังใจกันก่อนเลยค่ะ ดาวอังคารนะคะ เป็นตัวแทนที่มาจากภพสุภะ ที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ต่างถิ่นต่างแดน การเดินทางไกล แล้วก็ภพพันธุที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้าน คนในครอบครัว อสังหาริมทรัพย์ อันดับแรกเลยนะคะ แค่ดาวย้ายออกมาจากภพปีหน้านี้ก็ถือว่ามีข้อดีหลายอย่างแล้ว อย่างน้อยนะคะ เกณฑ์ในทางลบก็จะเบาบางลงไป คุณจะได้พักหายใจหายคอกับเรื่องบางเรื่องที่รับมือกันอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นการชั่วคราว ย้ำนะคะว่าชั่วคราว 2 เดือนโดยประมาณค่ะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ การไม่ได้รับความยุติธรรม หรือว่าการถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ให้เสื่อมเสียหรือว่าเข้าใจผิด หลังจากนี้นะคะ 2 เดือนถือว่าเป็นช่วงนาทีทองของคุณค่ะ อะไรที่ติดขัดนะคะ โดยภาพรวมจะสามารถทำให้มีความคืบหน้าได้ ถ้าสังเกตให้ดีนะคะ คุณจะเห็นว่ามีดาวเข้าไปกระตุ้นที่เกี่ยวกับการเงินแล้วก็ผลประโยชน์ทั้ง2ตำแหน่ง กระดุมพระนะคะ แล้วก็ลาภะ ซึ่งมีดาวพุธนะคะ ที่เป็นดาวเจ้าเรือน ตอนนี้ไปอยู่ในภพอริ ฉะนั้นนะคะ มีความเป็นไปได้สูง ที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง จังหวะนี้นะคะ บางคนเป็นได้ทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้ค่ะ ถึงเป็นลูกหนี้ก็เป็นลูกหนี้ที่มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือนะคะ ในภพลาภะนี้ลาภผลที่จะได้นะคะเรายังคงให้น้ำหนักไปกับสิ่งที่คุณมีการปูรากฐานบางสิ่งบางอย่างมาสิ่งที่คุณมุ่งมั่นทุ่มเทมาก่อนหน้านี้ บางอย่างบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้เห็นผลทันทีนะคะเพิ่งมาส่งผลดีในช่วงนี้ก็ได้ เช่นว่าถูกใส่ร้ายถูกพูดถึงให้เข้าใจผิดคุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะ นี่เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะคะกับเรื่องบางเรื่องก็อาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองค่ะทั้งความสามารถแล้วก็ผลงานก็เช่นกันโดยเฉพาะนะคะใครที่มีความบาดหมางกับผู้ใหญ่บางคนมาก่อนหน้านี้ เรื่องบางเรื่องนะคะมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือซะทีเดียวเพราะว่าแค่ดาวย้ายแล้วค่ะแต่ว่าอุณหภูมิความขัดแย้งมันน่าที่จะน้อยลงได้หรืออย่างน้อยนะคะต่างคนต่างจะไปยุ่งเรื่องของตัวเองกันก็ได้ค่ะการที่จะมาจับผิดเพ่งเล็งก็อาจจะน้อยลงไป และในขณะเดียวกันนะคะก็จะมีบางส่วนที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในรูปแบบต่างๆเช่นขออนุมัติอะไรไว้ก็เพิ่งน่าจะได้อนุมัติกันในช่วง2เดือนนี้ หรือนะคะถ้าคุณรอข่าวสารความคืบหน้าใดอยู่หลังจากนี้นะคะไปติดตามถามไถ่ไว้หน่อยค่ะมันมีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าได้ มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือหยิบยื่นเอื้อประโยชน์นะคะให้งานทำหรือว่าแค่ชี้แนะให้คำปรึกษาหรือว่าเป็นลักษณะของการวิ่งเต้นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เรียกร้องความยุติธรรมปรึกษาผู้รู้ทนายความตรงนี้ก็จะได้รับความช่วยเหลือถ้าบริษัทใครนะคะมีการประเมินผลงานในช่วง2เดือนนี้ควรเร่งทำผลงานให้ดีค่ะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแต่ว่าจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกคุณสะสมผลงานความดีความชอบกันมา ซึ่งบางคนก็ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องอาศัยการสนับสนุนจากใครในช่วงนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้ทักษะความรู้ความสามารถบางอย่างที่บางคนซุ่มทำค่ะซุ่มฝึกฝนมาก่อนหน้านี้เพราะว่านะคะการที่ดาวอยู่ในภพวินาศมาก่อนหน้านี้บางคนก็อาจจะแอบซุ่มทำอะไรทำบางอย่างมาด้วย หรือว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ในบ้านที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพตอนนี้ก็น่าจะกลับมาดีขึ้นได้นะคะหรือว่าได้ยาดีเจอหมอเก่งนะคะอีกทั้งบางคนก็จะมีลาภผลจากการเดินทางค่ะใครที่มีแผนที่จะเดินทางในช่วง2เดือนนี้จะราบรื่นนะคะไปติดต่อนัดหมายจะมีความคล่องตัวเกณฑ์ของการเดินทางสำหรับพวกคุณจะมีอยู่เป็นช่วงๆอยู่แล้วแค่ว่าช่วงไหนจะราบรื่นหรือว่าสะดุดติดขัดเท่านั้นเองจังหวะนี้นะคะเราให้น้ำหนักไปในทางที่เป็นบวก บางคนคุณมีโอกาสที่จะได้มิตรใหม่เป็นต่างชาติต่างภาษาค่ะ จากรูปดาวนะคะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกลแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนหลายจุดนะคะ ดาวศุกร์ที่กุมร่วมกับพระราหูที่อยู่ในภพมรณะนั้นก็ใช่ ใครที่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะคะไปมองหาลาภผลจากแดนไกลเผื่อไว้หน่อย หรือว่าถ้ามีสิ่งที่คุณต้องการผลักดันทำให้มีความคืบหน้าได้ค่ะในจังหวะนี้ อุปสรรคนะคะมันย่อมต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะไปขยายความให้ฟังในตำแหน่งที่เสียค่ะตอนนี้เราจะพูดในสิ่งที่คุณพอจะขับเคลื่อนให้มีความคืบหน้ากันได้ก่อน เพราะว่าถ้าว่ากันด้วยเรื่องของธาตุนะคะสภาพแวดล้อมรอบตัวดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมค่ะซึ่งในตำแหน่งนี้ก็คือลมถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริมกัน จะมีจุดที่พ่องไปบ้างนะคะตรงที่ดาวยังมีสถานะที่เป็นสีแดง ถ้าจะมีอะไรที่ถูกลดทอนลงไปหรือว่าผิดเพี้ยนไปบ้างก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้จังหวะนี้ก็ทำให้เต็มที่ไปก่อนค่ะ มาพูดถึงความหมายของภพพันธุกันบ้างนะคะใครที่มีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์มาก่อนหน้านี้ที่มีความสะดุดติดขัดนะคะมาถึงจังหวะนี้ก็น่าที่จะมีความคืบหน้าให้เห็นได้บ้าง บางคนก็สามารถที่จะมีลาภผลจากหลักทรัพย์ของตัวเองค่ะ หรือว่ามีที่รกร้างว่างเปล่าขายออกได้ยากสามารถที่จะหาช่องทางที่จะเกิดลาภผลได้นะคะเกี่ยวกับหลักทรัพย์ของคุณเองหรือต่อให้คุณจะไม่มีลาภผลจากสิ่งเหล่านี้แต่ว่าถ้าคุณมีเรื่องที่ต้องรับมือกับเรื่องในบ้านจังหวะนี้นะคะมันจะคลี่คลายลงได้บ้างค่ะอย่างที่บอกไปตอนต้นอย่างน้อยคุณจะได้พักหายใจหายคอเป็นการชั่วคราว เรื่องในครอบครัวนะคะมีหลายมิติแล้วก็มีความซับซ้อนค่ะตรงนี้เราจะขยายความให้ตรงกับทุกคนได้ยากคนโสดกับคนที่มีครอบครัวก็จะต้องรับมือในรูปแบบที่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่การตีความของเรานะคะจะเน้นให้หลักการแล้วคุณเอาไปปรับใช้นะคะให้เหมาะสมกับตัวเอง และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะที่มีผลกับดาวอังคารคือตำแหน่งนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์คู่ศัตรูค่ะ ดาวเสาร์นะคะกับดาวอังคาร3กับ7ดาวสองดวงนี้มีโอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่งเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ง่ายเราจะให้น้ำหนักความเป็นไปได้อยู่ที่ 50% แล้วกันค่ะ ยกเว้นนะคะถ้าใครทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเองและมีดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้เปอร์เซ็นต์ของความขัดแย้งจะสูงขึ้นนะคะเพราะว่าอาทิตย์กับอังคารเขาเป็นอีกหนึ่งคู่ศัตรูกัน ความเกี่ยวข้องของดาวสองดวงนี้นะคะก็จะไม่พ้นเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินค่ะ ทางที่ดีนะคะคุณอย่าไว้ใจใครถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามหรือว่าเรื่องของการลงทุนนะคะก็ไม่ควรไปทำอะไรตามกระแสคุณทำได้นะคะแต่ว่าจะต้องเป็นสิ่งที่คุณรู้จริงรู้ที่มาที่ไปค่ะเพราะว่าดาวเสาร์มาจากภพอริ มีเรื่องของขัดการขัดผลประโยชน์นะคะบางคนไปได้ถึงขั้นเป็นคดีความฟ้องร้องฉะนั้นไม่ควรประมาท ข้อเสียของคุณอยู่ที่ตรงจุดนี้นะคะถ้าคุณไม่ได้มีเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกับใคร ก็ไม่ต้องไปกังวลค่ะ ไประวังเรื่องของการคบเพื่อนแทนนะคะ จะมีเพื่อนบางคนที่อาจจะทำตัวเป็นศัตรูก็ได้ ซึ่งความเป็นไปของดาวอังคารนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะมีความเชื่อมโยงไปที่ดาวพุธ ตรงนี้เราจะตีความดาวพุธไปเลยค่ะ เขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในภพอรินะคะ แล้วก็มีผลไปถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ดีตรงที่โคจรเร็วนะคะ จึงส่งผลในตำแหน่งที่เสียไม่นาน ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมรอบตัว ตรงนี้ก็ถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริมดาวพุธ ส่วนหนึ่งนะคะมองว่าคุณจะสามารถสะสางสิ่งที่ค้างอยู่ได้ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองค่ะ และในขณะเดียวกันก็ไม่เหมาะนะคะที่จะไปเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการเสี่ยงโชค มีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ ไปขับเคลื่อนในเรื่องของการแก้ปัญหาจะเหมาะกว่าค่ะ ตรงนี้มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องใช้เงินไปกับการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อไม่ให้ลุกลามบานปลาย สำหรับบางคนก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลของบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงที่อาจจะเจ็บป่วยได้ เพราะว่าดาวพุธนะคะเป็นตัวแทนที่มาจากเรื่องของผลประโยชน์ การเงินโดยตรงค่ะ เป็นดาวที่จะทำให้คุณทั้งได้แล้วก็เสียเงินนะคะ เนื่องจากเป็นตำแหน่งที่เสียปกตินะคะก็ย่อมที่จะต้องมีสิ่งที่เข้ามาเบียดเบียนทรัพย์ค่ะ ในรูปแบบต่างๆ แต่ว่าจังหวะนี้นะคะเขากุมร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวประจำราศีของคุณ ซึ่งตอนนี้มีสถานะที่แข็งแกร่ง ตรงนี้จึงมีอานิสงส์ที่ดีบางอย่างนะคะที่ช่วยอยู่ ดีส่วนดีเสียส่วนเสียนะคะ และทุกอย่างที่เป็นผลมาจากดาวดวงนี้ก็จะเกิดขึ้นเร็วค่ะ อันดับแรกนะคะระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินไว้ก่อน คนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของรายได้นะคะ คุณอาจจะใช้จ่ายเงินคล่องไปสักนิดหนึ่งค่ะ อาจจะหมดเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสีย หรือนะคะอย่าเพิ่งไปให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้ ส่วนในด้านที่ดีนะคะ บางคนคุณอาจจะมีลาภผลจากการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้ามาในรูปของตัวเงินเสมอไป ได้เครดิตความน่าเชื่อถือแทนก็ได้นะคะทำให้คุณสามารถไปต่อยอดบางสิ่งบางอย่างได้ สายงานที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นทุกรูปแบบคงไม่ต้องขยายความอะไรมากค่ะ ย่อมที่จะต้องมีลาภผล อะไรที่คนส่วนใหญ่นะคะ ต้องเข้ามาพึ่งพาความรู้ฝีมือความสามารถของคุณ อย่างน้อยก็จะมีงานเข้ามาให้ทำไม่ขาด ใครที่มีลูกหนี้นะคะ ลองไปติดตามถามไถ่ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดที่น่าจะได้ยาก แต่ว่าถ้าดาวอาทิตย์ในพื้นดวงกำเนิดใครแข็งแกร่งนะคะ ประกอบกับดาวอาทิตย์ที่กุมร่วมกันอยู่ในตอนนี้ ก็น่ามีโอกาสที่จะได้ลุ้นค่ะ แค่นะคะ อย่าไปให้ใครหยิบยืมหรือว่าเสี่ยงโชคจะไม่เหมาะ เราจะเน้นนะคะลาภผลที่คุณมีปัญหาที่ต้องสะสาง หรือว่าต้องทำเรื่องยากบางอย่างก่อน ถึงจะมีโอกาสได้ลาภผลตามมา มาต่อกันที่ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวประจำราศีของคุณ มาแข็งแกร่งนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เสีย นั่นหมายความว่าจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ไม่ยากค่ะ แต่ถ้าถามว่ามีปัญหาไหม ก็น่าที่จะมีปัญหากันอยู่แล้วนะคะ ตำแหน่งนี้ไม่น่าที่จะชิลกันได้ เพราะว่าเรื่องของท่าสภาพแวดล้อมรอบตัว อาจจะไม่ถึงขั้นคล่องตัวนักค่ะ แต่ก็ยังให้น้ำหนักไปในด้านที่เป็นบวกนะคะ ซึ่งหลังปีใหม่มานี้บางคนน่าจะมีการริเริ่มบุกเบิก ทั้งที่เป็นแผนที่ตัวเองตั้งไว้ หรือว่านะคะเป็นบทบาทหน้าที่ใหม่ที่คุณได้รับมอบหมาย หรือบางคนนะคะเป็นเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ค่ะที่ได้เพื่อนใหม่คนรู้จักใหม่ๆเข้ามา มันเป็นไปได้หลายรูปแบบ โดยรวมนะคะน่าที่จะมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้คุณได้ทำกันตั้งแต่ต้นปี มาถึงจุดนี้นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัด มีความท้าทายเข้ามาค่ะ มองให้เป็นเรื่องของบททดสอบนะคะ กังวลได้แต่ว่าอย่าไปกลัว ด้วยคุณภาพของดาวนะคะ ขอให้คุณทราบไว้ว่า คุณย่อมที่จะต้องเจอโจทย์ที่ยากในรูปแบบที่แตกต่างกัน เช่นนะคะ คุณเป็นหัวหน้าเจ้านาย คุณอาจจะต้องเข้าไปช่วยแก้ปัญหาในสถานการณ์บางอย่างค่ะ ที่เกิดจากลูกน้องทำผิดพลาด คือไม่สามารถที่จะปล่อยให้ลูกน้องแก้ปัญหาแต่เพียงลำพังได้ มิเช่นนั้นมันอาจจะลุกลามบานปลาย หรือนะคะถ้าคุณเป็นลูกน้อง คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานยาก แต่ว่าถ้าคุณทำสำเร็จก็อาจจะนำมาซึ่งลาภผลรายได้ที่มากขึ้น หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการอาชีพอิสระ คุณอาจจะได้รับโจทย์ยากจากลูกค้าของคุณนะคะ แต่ว่าถ้าคุณทำสำเร็จก็จะนำมาซึ่งเครดิตแล้วก็ความน่าเชื่อถือ รูปแบบของลาภผลที่คุณจะได้ในตำแหน่งนี้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ ไม่มีอะไรที่จะได้มาแบบง่ายๆ แต่มีโอกาสที่คุณจะทำได้สูงค่ะ ฉะนั้นอย่าไปกลัว ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในตอนนี้นะคะ ใจดีสู้เสือไปเลยค่ะ ให้รู้ไว้ว่าคุณสามารถทำได้ ส่วนเรื่องของการแก้ปัญหาอื่นๆ ก็ย่อมต้องมีอยู่แล้วค่ะ ค่อยๆจัดลำดับให้ความสำคัญให้ดีนะคะ หรือว่าถ้าใครคุณอยู่ในโหมดของการที่จะต้องต่อสู้ต้องแข่งขันประมูลงาน เตรียมความพร้อมตัวเองให้ดีค่ะ รู้เขารู้เราก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ประคับประคองไปนะคะ พร้อมกับการสะสางสิ่งที่ค้างค้างให้ตัวเองมีความคล่องตัวให้ได้มากที่สุด คุณเห็นตำแหน่งต่อไปไหมคะ ที่ดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าไป นั่นแหละค่ะ ภพปัตตนิ หลังจากนี้คุณยังคงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะนะคะ เรื่องวุ่นวายต่างๆ มันก็จะเยอะตามไปด้วย ในด้านที่ดีก็มีค่ะ ถือว่าส่งเสริมทำให้ตัวคุณจะมีความคล่องตัวมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ถ้ารอความคืบหน้าอะไรอยู่ติดตามถามไถ่ล่วงหน้าไปก่อนได้เลย แต่ว่าในด้านที่ไม่ควรประมาทก็มีนะคะ นี่เป็นการเตือนล่วงหน้านะคะ เพราะว่ามันมีความต่อเนื่องกับสิ่งที่คุณรับมือกันอยู่ในตอนนี้ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องรับมือกับดาวคู่ศัตรูเพิ่มขึ้นค่ะ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์นี่แหละค่ะ เป็นดาวอีกหนึ่งดวงนะคะที่มีความเป็นไม้เบื่อไม้เมากับดาวอังคาร โดยเฉพาะใครที่มีข้อพิพาทต่างๆนะคะในช่วงนี้ระวังให้มากนะคะที่มันจะลุกลามบานปลาย ด้วยความใจร้อนของคุณเองค่ะ ระวังเรื่องของอารมณ์ ช่วงนั้นคุณอาจจะมีความหุนหันพลันแล่น ถ้าดูแล้วนะคะมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาอะไร พยายามควบคุมสถานการณ์ให้ดีซะตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะกำหนดทิศทางใหม่ได้ เพราะมิเช่นนั้นนะคะ คุณอาจจะถูกสถานการณ์ควบคุมแทนก็ได้และเราจะปิดท้ายกันที่ดาวศุกร์นะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งนี้ร่วม 4 เดือน แต่ว่าเราจะตีความให้สอดคล้องหรือว่าให้ผลร่วมกับดาวที่มีอยู่ในปัจจุบันค่ะ ในตำแหน่งนี้นะคะ ดาวมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเอง ได้มาตรฐานที่เรียกว่ามหาอุด เรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมก็ถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริม แต่ว่าในด้านที่คุณจะต้องตั้งรับก็คือกุมร่วมกับพระราหูนี่แหละค่ะ ยังหนีไม่พ้นเรื่องจุกจิกจากใครบางคนนะคะ ที่พร้อมจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก โดยภาพรวมสำหรับดาวดวงนี้นะคะ เราให้น้ำหนักไปในด้านที่ดีมากกว่าเสีย แค่เรื่องบางเรื่องกับคนบางคนเท่านั้นนะคะ ที่คุณยังคงต้องใช้ความรอบคอบให้มาก เพราะถึงอย่างไรดาวก็อยู่ในตำแหน่งที่เสีย ดาวศุกร์นะคะ เป็นตัวแทนที่มาจากสถานการณ์การทำงานของคุณค่ะ ตำแหน่งหน้าที่บทบาทความรับผิดชอบ แล้วก็เครือข่ายสังคมการเดินทาง ต้องบอกก่อนนะคะว่าภพมรณะนี้เป็นดินแดนของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การเดินทางความห่างเหินการสูญเสีย ซึ่งบางคนคุณอาจจะเห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยก็ได้ค่ะ จากคำสั่งที่คุณได้รับมอบหมาย ส่วนคนที่ยังไม่ได้เห็นทิศทางการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ต้องลองจับสังเกตตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าดาวใช้เวลาอยู่ในตำแหน่งนี้หลายเดือนนะคะ แต่ละคนคุณจะมีวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงช้าเร็วไม่เท่ากัน แต่ย่อมที่จะต้องมีความพลิกผันเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแน่นอน ถ้าไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ที่เปลี่ยนแปลงไป ก็สังเกตญาติพี่น้องคนใกล้ตัวนะคะ จังหวะนี้คุณน่าที่จะเห็นธาตุแท้ของใครบางคนได้มากขึ้น คุณอาจจะได้เจอในรูปแบบที่แตกต่างกันค่ะ หรืออาจจะได้รับข่าวสารที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยไม่สบายของญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนบางคนก็ได้ หรือบางคนนะคะเป็นลาภผลจากการเดินทางแทน ถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานไปอบรมสัมมนาค่ะ สังคมเครือข่ายคุณจะกว้างขวางมากขึ้นไปโดยปริยาย อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าถ้าคุณทำงานอยู่ในบริษัทต่างชาติ หรือว่าต้องติดต่อกับต่างประเทศ ไม่จำเป็นนะคะว่าคุณจะต้องพูดภาษาต่างประเทศได้หรือไม่ ตรงนี้ถือว่าคุณจะได้รับอานิสงส์ที่ดีไปด้วย หรือบางคนนะคะได้คู่ค้าคู่สัญญาเป็นบริษัทใหม่เป็นต่างชาติ ด้วยอิทธิพลของภพกัมมะนะคะ ที่เขารอส่งผลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มาถึงจังหวะนี้นะคะเขาส่งกำลังถึงกันค่ะ เรื่องบางเรื่องก็แค่รอจังหวะแล้วก็โอกาสที่จะแสดงผล ดาวพฤหัสนะคะจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง โดยที่คุณอาจจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ได้ จังหวะนี้นะคะต้องลองสังเกตรอบตัวค่ะ สถานการณ์รอบตัวคุณ โดยเฉพาะนะคะคนที่มีรายได้หรือว่าอาชีพเดียว ตรงนี้คิดเผื่อไว้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดเหตุอะไรกับคุณ ว่าถ้ามีความพลิกผันอะไรบางอย่างเกิดขึ้น คุณมีทางหนีทีไล่เผื่อไว้หรือยัง ตรงนี้เพื่อความไม่ประมาทนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใคร เตรียมกันไว้ก็ไม่เสียหายค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัดกัน อย่างที่เราบอกไปนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่บางคนไปเรียนเสริมเพิ่มเติมทักษะความรู้อะไรใหม่ๆด้วยก็ได้ บางคนก็อาจจะค้นพบความสามารถความถนัดใหม่ๆเพิ่มเติม ชีวิตคนเรานะคะมีความท้าทายได้หลายรูปแบบค่ะ จะทำด้วยตัวเองหรือว่าถูกกดดันให้ทำมันเป็นไปได้หมด ซึ่งการกุมร่วมกันกับพระราหูนี่สิคะน่าสนใจ จะมีบุคคลบางสถานะนะคะ ที่เขาเข้ามามีส่วนกับการพลิกผันเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วย ซึ่งที่จริงก็มาได้ทั้งดีและเสียค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นตำแหน่งที่เสียนะคะ เราแนะนำว่ามองเพื่อไม่ประมาทไว้ก่อน ถ้าเป็นสังคมการทำงาน มีโอกาสที่จะเป็นหัวหน้าเจ้านายคุณนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับคุณได้ ลองนึกดูนะคะว่าตอนนี้สถานะคุณกับหัวหน้าเจ้านายเป็นอย่างไร เพราะว่าถ้าไล่เรียงกันมาทั้งหมดนะคะที่ตีความมา คุณมีการขับเคลื่อนที่เกี่ยวกับผู้คนในรูปแบบต่างๆค่ะ มีช่องทางโอกาสที่จะทำให้เกิดได้ทั้งความก้าวหน้าแล้วก็การเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทนะคะ มองในด้านที่ดีแล้วก็เสียเผื่อไว้ เราอาจจะชี้แนะได้เพียงบางส่วนเท่านั้น สำหรับเรื่องของสถานะความสัมพันธ์นะคะ คนที่มีคู่ครองคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ มีสิ่งที่พวกเขาจะต้องรับมือกันอยู่แล้วในตำแหน่งนี้ ถ้ายังประคับประคองความสัมพันธ์กันมาได้ถึงตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นคู่กันโดยแท้นะคะ เดี๋ยวพระราหูก็จะย้ายออกไปแล้ว สิ่งที่คุณรับมือกันอยู่ตอนนี้น่าจะเบาบางลงได้บ้างค่ะ ซึ่งเมื่อพระราหูกับศุกร์เขากุมร่วมกันนะคะ มันจะมีเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาเข้ามาเกี่ยวข้อง เราเตือนคนโสดแล้วกันนะคะ จังหวะนี้ควรระวังเรื่องของมือที่3เผื่อไว้หน่อย พระราหูเป็นตัวแทนของเพศตรงข้ามค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเพศตรงข้ามจะไม่ดีไปซะหมดนะคะ อาจจะเป็นแค่บางคนบางสถานะเท่านั้น คุณอาจจะพอสังเกตได้ เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความรอบคอบกับคนรอบข้างให้มากนะคะ จะมีทั้งที่เข้ามาส่งเสริม แล้วก็มีเจตนาอื่นแอบแฝง และด้วยตำแหน่งนี้นะคะ มีดาวพฤหัสเป็นเจ้าของพื้นที่ ซึ่งเป็นดาวของความถูกต้องความยุติธรรม ไม่ว่าดาวผู้มาเยือนจะเป็นใครนะคะ ทุกการขับเคลื่อนจะส่งผลดีก็ต่อเมื่อ ทุกอย่างทำมาอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง เพราะว่าถ้าใครมีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้น ที่เป็นไปในทางลบ จังหวะนี้นะคะ จะไปหวังเรื่องของลาภผลได้ยากค่ะ พูดง่ายๆก็คือโชคก็จะไม่เข้าข้างคุณ อีกทั้งนะคะความเป็นพระราหูตรงนี้จะเน้นย้ำนะคะว่าระวังเรื่องของการคบคน คุณน่าจะได้เจอคนที่เขามีเหลี่ยมมุมนะคะมีไหวพริบประเภทที่รู้มากค่ะตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระวัง เข้ามาในหลายรูปแบบได้ด้วยนะคะอยู่ที่ว่าคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใครรู้ไว้นะคะว่ามีคนจ้องที่จะเอาเปรียบอยู่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือต้องรู้เท่าทันค่ะแล้วก็ไม่ยอมให้ตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสียเปรียบคิดถึงหลักความเป็นจริงเข้าไว้ค่ะไม่มีอะไรที่เราจะได้กันมาแบบฟรีๆแล้วก็ไม่มีใครนะคะที่จะหวังดีโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนโดยเฉพาะช่วงที่ศุกร์กับราหูกุมร่วมกันหรือบางคนคุณอาจจะรู้นะคะว่าถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องเล็กๆน้อยๆในที่ทำงานแต่ก็อยู่ในจุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็ได้ ด้วยความแข็งแกร่งของดาวนะคะย่อมมีส่วนที่ส่งผลดีและที่จะเตือนล่วงหน้าอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือดาวศุกร์นะคะใช่ว่าจะมีสถานะที่เป็นปกติตลอดที่อยู่ในตำแหน่งนี้เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะก็จะมีช่วงที่ดาวโคจรวิปริตค่ะ เรายังไม่อยากให้คุณประมาทนะคะโดยเฉพาะการทำอะไรร่วมกับผู้อื่นใช้ความรอบคอบให้มากสำหรับลัคนาราศีสิงห์นะคะคุณยังมีดาวอังคารที่ทิ้งท้ายอยู่ในภพวินาศ ฉะนั้นนะคะ2เดือนนี้ต่อให้คุณจะมีอุปสรรคอยู่บ้างก็ขอให้อดทนฝ่าฟันค่ะพยายามสะสางสิ่งที่ค้างค้างให้ได้มากที่สุด โลกแห่งความเป็นจริงนะคะชีวิตมันก็ยากขึ้นทุกวันแต่ก็ต้องทำให้เต็มที่ ดูแลนะคะรักษากายและใจของตัวเองให้ดีค่ะจัดลำดับให้ความสำคัญของสิ่งต่างๆให้ถูกต้องแล้วก็อย่าพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่แม้แต่คุณเองก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้และก็ควรมองหานะคะโอกาสให้ได้ในทุกๆวิกฤตที่คุณเจออย่าปล่อยให้ชีวิตนะคะถูกพัดพาไปตามโชคชะตาแต่เพียงอย่างเดียวโดยเฉพาะนะคะในทางที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณบางอย่างบางเรื่องจำเป็นต้องฝืนก็ต้องฝืนค่ะและทุกความหมายที่เราตีความมานี้นะคะย่อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้เพราะว่านี่เป็นเพียงแค่แนวโน้มเท่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดมาแบบตายตัวขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของพวกคุณแต่ละคนด้วยและข้อคิดสำหรับคลิปนี้นะคะการดำเนินชีวิตของคนเราก็ไม่ต่างอะไรกับการขับรถบนสภาพถนนแห่งความเป็นจริงค่ะ เราไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วได้เท่ากันตลอดทั้งเส้นทางจะด้วยสภาพถนนหรือว่าความคับคั่งนะคะของการจราจรที่ทุกคนมีแต่ความเร่งรีบทำให้บางช่วงนะคะเราก็ไปได้แบบชะลอตัวค่ะตามๆกันไปบางช่วงก็อาจจะกลับมาเร่งเครื่องได้ใหม่หรือว่ามีจังหวะที่ต้องติดไฟแดงหยุดนิ่งอยู่กับที่ ซึ่งไม่ต่างอะไรนะคะกับการขับเคลื่อนชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง คนที่รู้จักจังหวะชีวิตนะคะช่วงไหนควรที่จะเร่งช่วงไหนควรที่จะผ่อนจึงจะไม่ค่อยเปลืองแรงค่ะหรือว่ามีปัญหาในชีวิตสักเท่าไหร่ อีกทั้งคนเรานะคะก็มีความเป็นผู้เสพแล้วก็ผู้สร้างอยู่ในตัวเองกันทุกคน ช่วงไหนนะคะที่โชคชะตายังไม่เป็นใจ ก็จงเป็นผู้เสพที่ดีค่ะ เสพข้อมูล เสพความรู้ ฟูมฟักฝึกฝนเก็บตัวไปนะคะ ไม่ใช่จังหวะที่จะไปลงสนามแข่งขัน และพอที่ช่วงไหนโชคชะตาเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง ก็จงเป็นผู้สร้างที่ดีค่ะ เอาสิ่งที่ฟูมฟักฝึกฝนมา สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเอง บางคนนะคะเราเข้าใจว่าถ้าไม่ทำมัวแต่รอโชคชะตาแล้วเมื่อไหร่จะได้ลืมตาอ้าปาก ซึ่งตรงนี้เราเห็นด้วยค่ะ แค่จะเพิ่มเติมให้คุณรู้จักจังหวะชีวิตของตัวเอง เพื่อที่ว่านะคะบางอย่างบางเรื่องอย่าไปกดดันตัวเองมากนัก ถ้าตอนนั้นชีวิตของคุณยังติดไฟแดง ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ เราน่าที่จะมีประสบการณ์การฝ่าไฟแดงกันเกือบทุกคน จะด้วยความเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามค่ะ ผลที่เป็นก็อย่างที่เราเห็นกันอยู่ คือถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะก็ถือว่ายังมีบุญเก่าช่วย ส่วนที่เป็นอุบัติเหตุก็เยอะค่ะ บางทีไม่ได้เดือดร้อนแค่ตัวเองนะคะทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนไปด้วย ตรงนี้นะคะเราแค่อยากจะสื่อให้คุณเห็นภาพว่า การรู้จักจังหวะชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ เราไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดขับเคลื่อนชีวิตนะคะตราบใดที่เรายังไม่ได้หยุดหายใจ แค่กลับมารู้ลมหายใจของตัวเองกันค่ะ หายใจลึกๆ สูดอากาศให้เต็มปอดกันบ้าง จังหวะไหนควรเป็นผู้เสพ จังหวะไหนควรเป็นผู้สร้าง จังหวะไหนควรจัดเต็มหรือว่าควรผ่อนแรง และก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ชีวิตของพวกคุณมีคุณค่าในทุกวินาทีค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ